ครับ
อ่ะโอเคนะได้ยินเสียงพี่ชัดนะ
ได้ยินชัดครับ
ชัดไหมโอเคอ่ะโมฮ็อก
ชัดครับ
เอางี้ดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์แล้วนะครับคำถามหนึ่งเลยนะครับหลังเกมวันนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เฮียตีเนี่ยคุยอะไรกับเราบ้าง อืม
ก็ไม่ได้คุยอะไรนะครับไม่ได้ถามอะไรผมเลยครับ
ไม่ถามเลย ไม่ถามเลยเหรอ
ใช่ครับ
หลังเกมคือตอนที่ เฮียตีให้สัมภาษณ์แล้วว่าคือสงสัยว่าโมฮ็อกเนี่ยน่าจะมีการล้มเนี่ยพี่เห็นเองนั่งเศร้าอยู่ข้างหลังเนี่ยมันมีการพูดคุยอะไรก่อนหน้านั้นไหม ว่า
ไม่นะครับ
อืม ไม่เลยไม่มีการพูดคุยอะไรกันเลย
ใช่ครับไม่มีครับไม่มีครับ
อืม เหรอแล้วรู้สึกยังไงพอเฮียพอที่เฮียเขาพูดว่าเฮ้ย
ครับผม
ไอ้โมฮ็อกล้มแน่คือกระแสการเล่นมันผิด แล้วก็อยู่ดีๆลงแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงในฐานะที่ลูกพี่พูดกับเราแบบนี้
ก็เสียใจครับเสียใจครับโอ้ ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม แล้วจังหวะอ่ะพี่ถามเลยจังหวะที่สรุปแล้วเป็นตะคริวถูกต้องไหมที่เราลงไป
ตะคริวครับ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 
ข้างไหนตะคริวข้างไหนครับ
ข้างขวาครับ
ข้างขวาคือถีบซ้าย
แล้วไอ้คนที่บอกว่าไอ้
อ่า
คนที่บอกว่า บางคนเขาก็ดูมวยไม่เป็นนะเขาก็ บอกว่าผมถีบซ้ายแต่ไปเจ็บขาขวาผมถีบซ้ายผมต้องกระเยงขาขวาพี่ผมต้องเก่งขาขวาครับมันก็ต้องเป็นขาขวาคนเขาไม่รู้เขาก็พูดไปเรื่อยครับ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมตอนเนี้ย <coughs> พวกวงการมวยพวกเซียนมวยอะไรเขาเอาไปแซวหมดเลยนะว่าคือเป็นอะไรก็ได้อย่าเป็นตะคริวเนี่ยคือเรารู้สึกไงตรงนี้ รู้สึกแบบเออน้อยใจไหม
ก็เป็นจริงๆครับแล้วต้องให้หมอต้องให้
อืม
เขามายืนยันด้วยครับ
อืม อืมอืมอืมเออนี่คำถามนี้พี่เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าแล้วหมอตอนที่เราน็อกลงไปเนี่ยนะครับที่เราลงไปเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี่ยหมอเขาก็ยืนยันไหมว่าเราเป็นตะคริวจริง
ครับ ใช่ครับ
อืมอันนี้ยืนยันได้ว่าหมอบอกด้วยว่าเราเป็นตะคริว
ยืนยันครับ ใช่ครับเขาก็เห็นกันทุกคนครับเขาก็เห็นอยู่ครับ
อืมอืม อืม หลายคนคืออย่างเฮียตีเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่เรื่องของกระแสการเล่นราคาเนี่ยถามจริงว่าชกมวยเนี่ยเรารู้ราคาไหมตอนเราชกมวย
นี่ ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับเรื่องราคาเรื่องอะไรผมมีหน้าที่ต่อยครับผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย
อืม อย่างตะคริวเนี่ยมันมีปัญหากับเรื่องน้ำหนักการชกเราไหม
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่คือหลายๆอย่างแล้วมัน
อืม
ผมแทบผมไม่ได้วอร์มเลยครับไว้หลังครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ ไม่อยากจะพูดมันจะเป็นข้ออ้างอย่างเงี้ยครับ ไปเวทีผมก็พันมือนวดรูปน้ำมันก็ขึ้นเวทีเลยครับ
อืมอืมอืม อ้าวเหรอคือเราเดินทางไปช้าหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ใช่ครับไปช้าไปช้าวันต่อยไปช้ามากครับโดนด่าด้วยครับ
อืม อ๋อเหรอคือไปพร้อมทีมงานไหมหรือว่าแยกไปเองตอนเดินทางไป
เราไปผมไปกับพี่ชายสองคนนะพี่เพชรมรกตครับขับมอเตอร์ไซค์ไปสองคนครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปสองคน
ใช่ครับ
อย่างเฮียตีเขาก็แยกไปเพราะว่าเขาไปที่เวทีอื่นก่อนแล้วก็มาเจอกันที่นี่ถูกไหม
ใช่ครับ
พอหลังจากวันนั้นกลับค่ายเสร็จนอนค่ายคืนหนึ่งแล้วกลับก็กลับมาที่สุราษฎร์เลย
ใช่ครับกลับสุราษฎร์เลย
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับกระแสที่เขาว่าเขาว่าเราว่าเราเนี่ยล้มนะตอนเนี้ยคือมันยังไม่มีหลักฐานว่าเราล้มชัวร์ไม่ล้มชัวร์แต่คือตอนเนี้ยกระแสมันพุ่งเป้าไปทางนั้นแล้วเราอยากจะพูดยังไงบ้างเราอยากจะพูดกับคนที่เขาคิดแบบนี้กับเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ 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 ก็ ผมว่า มันต้อง คือ จะพูดยังไงผมก็
อืม
พูดไปมันก็ ใช่ไหมพี่ แต่เรารู้ตัวดีครับว่าเราไม่ได้ทำผิดแล้วเราผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นด้วยเหตุการณ์แบบนี้
อืม อืม อืมอืม
ผมก็เสียใจครับไฟหน้าผมต่อยไฟหนึ่งได้เกือบแสนพี่
อืม อืมอืม
ไฟหน้าชนะไฟนี้จริงไฟหน้าผมก็จะได้ชิงแชมป์แล้ว ไม่ได้คิดเรื่องนั้นอยู่แล้วแล้วเรื่องราคาอะไรผมก็ไม่รู้ว่า เขาเล่นกันผมไม่รู้ครับ
อ่ะวันเนี้ยที่อยากจะออกมาเนี่ยเราอยากจะพูดอะไรบ้างเราอยากจะพูดอะไรความในใจตรงไหนที่อยากพูดบ้าง
ก็อยากจะ คือ ผมก็อยากจะพูดแบบ ยังไงอะพี่ มันไม่น่าจะเป็นเราครับเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืม อืม
ผมก็เสียใจครับผมก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ครับ แบบ
อืม
ผมก็พยายามเงียบๆนะผมก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเสียใจจริงๆครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่อยากจะ ผมก็เงียบสุดแล้วแต่ผม คือ เขาขอมาเลยพี่คือเราเงียบจน ใช่ครับเขาคิดว่าเราล้มจริงอะครับ
อืม
ไม่ใช่ โอ้โหบางคนนี่ทักมาด่าพ่อด่าแม่ใน
อืมอืม
พื้นที่ส่วนตัวผม ว่ามันเกินไปผมก็พยายามอยู่เฉยๆแล้วแบบผมก็ไม่อยากจะตอบโต้ผมก็เสียใจครับเสียใจมากด้วยครับเหตุการณ์ผมก็
อืม อืม อืม
เสียใจจนไม่รู้จะพูดยังไงครับเราก็
อืม อืม
ได้แต่รับฟังครับไม่อยาก คือ
อืม
มันพูดไม่ออกครับพี่แล้วบางคนก็ไม่รู้เรื่องเขาก็พูดด่าต่างๆนานาผมก็
อืม อืม
มันเกินไปครับผมว่าบางทีจนผมต้อง
อืม
คือผมต้องออกมาผมก็ต้องมาออกมาปกป้องตัวเองครับพี่
ครับ ถามตรงนี้ตรงๆเลยเราไม่ได้ล้มมวยใช่ไหม
ไม่ได้ล้มครับ
กล้ายืนยันไหมกล้ายืนยันว่า
ถ้าไปสาบานวัดไหนก็ใช่ครับ
เออ
คือพูดยังไงพี่มันฟังไม่ขึ้นนะมัน
อืมอืม
ผมเละเลยในเฟซพี่ต่อยแต่แบบโมโห
อืม เห็นว่าวันนี้ไปที่กกทจังหวัดมาด้วย ใช่ไหม
แต่
ไปทำอะไรครับกกทจังหวัดวันนี้ไปทำอะไรมา
ก็ไป คือ ไป ยื่นขอความเป็นธรรมนะพี่มันเรา
อืม
มันไม่ใช่อะผมว่ามัน
อืม
เราไม่ได้ทำอะไรผิดพี่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับแล้วเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืมอืม อืม
ผมก็อยากจะพูดอะมันอึดอัดมานานแล้วมันหลายวันแล้วคือเราโดนอยู่ฝ่ายเดียวอะพี่แบบ
อืมอืมอืมได้
แล้วคือผมเป็นเด็กผมก็ไม่อยากจะใช่ไหมพี่ผมไม่อยากจะ
อืม
พูด เฮียตีเขาก็มีบุญคุณผมก็เข้าใจนะพี่แต่ คือผมก็อยากจะผมไม่ได้ล้มจริงๆให้ผม พูดทำไงอะพี่
อืมได้ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราอยากที่จะไปเคลียร์ใจกับเฮียตีไหม
ผมก็อยากจะพูดนะแต่คือมันตอนที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเขา
อืม
ไม่ฟังเลยครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะผมก็ พูดไม่ออกครับ
อืมอืม
มุมมองของ นะครับผมก็เข้าใจอยู่แล้วแต่ คือมัน คือพูดยังไงพี่มัน ท้อครับท้อจริงๆครับเจออีกการแล้ว ถ้าเกิดแก ผมไม่ต่อยมวยผมจะทำไงพี่
อืมอืม
ผมก็เป็นนักมวยผมก็ต่อยมวยหาเงินพ่อแม่ผมอีกพี่มีครอบครัวผมที่ผมต้องดูแล
อืม
แล้วแกมาเบรกผมแบบนี้ผม แล้ว คือถ้าผมทำจริงอะผมจะยอมรับเลยพี่ผมจะไม่โต้ไม่อะไรเลยครับผมก็ยอมรับ
อืม
ผมก็ไม่อยากจะพูดเขาก็มีเฮียแกก็มีบุญคุณกับผมเลยครับแต่ผมก็
อืม
คือเราพูดยากครับพี่ ผมว่าถ้าแก
อืม
ไม่รู้อะพี่ผม ครับผม
เฮียตีแก ตั้งคำถามมาว่าคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปขอตังค์เขาทุกคนเลยตรงเนี้ยอยากอ่ะเฮียดูอยู่แล้วอยากจะตอบกรณีนี้กับเฮียยังไง อืม
ไอ้ช่วงหลังมันไม่มีนะพี่โควิดรอบแรกยอมรับครับว่าผมเกเรผมยอมรับตรงนี้ผมยอมรับเลยครับผมเกเรมากครับ ยอมรับครับ แต่ก็ ช่วงหลังไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมก็ตั้งใจซ้อมผมก็ทำหน้าที่ของผมไม่มีที่ว่าจะ ถามนักมวยในค่ายได้ครับ
อืม
ช่วงโควิดผมยอมรับครับว่าผมเกเรจริงๆครับ
อืม
เกเรมากครับ
อืม
ผมก็อยากให้ฟังผมบ้างครับฟังลูกน้อง
อืม
คนอื่นกล่าวหาผมไม่เสียใจเท่าลูกพี่ผมนะครับ
อืม
ผมไม่คิดด้วยซ้ำว่ามัน
อืม
แต่เข้าใจครับอาจจะไอ้เรื่องราคาเรื่องผม มีหน้าที่ต่อยครับผมไม่รับรู้ด้วยหรอกครับ
อืมอืม แต่พี่ก็ว่า
ไม่ฟังไม่แล้วคือ เขาไม่มาถามผมเขาไม่ ได้
อืม
คือไม่ฟังผมมาไปฟังจากคนอื่นแล้วแบบนี้
อืม
มันเสียใจตรงนี้นะพี่มัน
อืม
พูดไม่ออกครับ